เมื่อเร็วๆนี้นายหลี่เจียชาว ผู้ว่าการเขตบริหารพิเศษฮ่องกงกล่าวว่า ฮ่องกงยินดีที่มีบริษัทและวิสาหกิจแผ่นดินใหญ่จีนมาลงทุนในฮ่องกง โดยจะช่วยบริษัทเหล่านี้เข้าสู่ตลาดใหม่ และทำลายป้อมปราการการค้าของสหรัฐอเมริกา นายหลี่เจียชาวกล่าวในฟอรัมความร่วมมือทางการลงทุนที่จัดขึ้นที่เมืองหนิงโปว่าด้วยมาตรการทางภาษีศุลกากรของสหรัฐ ฮ่องกงจะขยายบทบาทในด้านการบริการซัพพลายเชนให้กับวิสาหกิจของแผ่นดินใหญ่จีนมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้เมืองหนิงโปเป็นเมืองศูนย์กลางอุตสาหกรรมและท่าเรือของมณฑลเจ้อเจียง ซึ่งเป็นมณฑลใหญ่ทางเศรษฐกิจในทางภาคตะวันออกของจีน นายหลี่เจียชาวกล่าวย้ำว่า ฮ่องกงเป็นแหล่งที่มาของการลงทุนโดยตรงของต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดของมณฑลเจ้อเจียง แต่ละปีดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากนักธุรกิจต่างประเทศมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งเป็นช่องทางการบุกเบิกธุรกิจไปทั่วโลกของบริษัทในเจ้อเจียงด้วย นายหลี่เจียชาวกล่าวย้ำว่า ฮ่องกงในฐานะศูนย์กลางทางการเงินระหว่างประเทศ มีความเหนือกว่าเป็นพิเศษภายใต้หนึ่งประเทศสองระบบ และเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือที่ดีของวิสาหกิจและบริษัทในเจ้อเจียงที่จะก้าวสู่ตลาดโลก